มายากลชุดเนี้ยบอกเลยเล่นกับแฟนทีไรแฟนต้องร้องกรี๊ดให้ตายดิ้นโยสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เค Diy ด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมมีมายากลไพ่อยู่ชุดหนึ่งนะครับที่ผมคิดค้นขึ้นมาเองครับไว้เล่นกับแฟนในช่วงวันหยุดนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะเอาแบบนี้ไหมมายากลชุดนี้เดี๋ยวผมจะสอนด้วยโอเคไหม ถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลย
โอเคนะครับมาเล่นมายากลไพ่กันดีกว่านะครับผมมันเป็นมายากลไพ่ที่ผมคิดค้นขึ้นมาเพื่อไว้เล่นกับแฟนนั่นเองนะครับผมอันดับแรกนะครับผมมีกล่องคำทำนายอยู่อันหนึ่งนะครับผมวางไว้นี่ก่อนนะครับที่เนี้ยให้ดูไพ่ก่อนนะครับว่าไพ่เนี่ยคลากันมั่วซั่วหมดเลยโอเคไหม โอเคนะครับที่เนี้ย จะทำการให้ดูหลังไพ่นะ เป็นไพ่สีฟ้านะเป็นไพ่ปกติโอเคไหมที่เนี้ยผมจะทำการตัดไพ่นะครับแบบนี้ทีนึง โอเคทีเนี้ย จะสับไพ่แบบเนี้ยไปเรื่อยๆแล้วบอกว่าหยุดตรงไหนก็ได้ สมมติว่าแฟนบอกว่า หยุดตรงนี้นะครับผมทีเนี้ยอ่ะ เธอจำใบนี้ไว้นะ จำใบนี้ไว้ โอเคจำได้แล้วนะตัดไพ่ จะทำการสับไพ่ตอนนี้คือไพ่ของเธอเนี่ยอยู่ตำแหน่งไหนของกองไพ่ก็ไม่รู้นะเพราะว่าไพ่มันมีห้าสิบสองใบใช่ไหมเราก็จะสับไปแบบนี้นะฮะให้มันคละกันมากยิ่งขึ้น เอ่อเธออย่าลืมนะว่าเลขที่เธอจำเนี่ยมันเป็นเลขอะไรโอเคไหม จะสับไพ่แบบนี้ ทีนี้เนี่ย ตัดไพ่ทีนึงแบบนี้ ก็ตัดตัดตัด โอเคตอนนี้ยังไม่รู้หรอกว่าไพ่ที่เธอเลือกเนี่ยเป็นเลขอะไรเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เอ่อเธอช่วยเตะไพ่มานะเตะสำรับนี่อ่ะเตะอย่างนี้เลยปุ๊บสมมติว่าแฟนเตะป๊าบเขาให้โอเค โอเคแสดงว่าเธอเลือกใบนี้นะเอาใบนี้วางไว้นี่ก่อนนะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นเลขอะไร แต่จะทำการเนี่ยไพ่ที่เธอเลือกเนี่ย แม้แต่ใบเดียวเนี่ยมันมีความหมายเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย จะทำการ เอาไพ่จำนวนหนึ่งเนี่ยล้อมรอบไพ่ที่เธอเลือกไว้ แบบนี้ ตัดไพ่ทีนึง ให้ดูไพ่ก่อน โอเคไหมในนี้มีไพ่ที่เธอเลือกไหม เขาจะบอกว่ามีหรือไม่มีก็ไม่รู้นะครับผมโอเคกองเนี้ยเราจะไม่ใช้แล้ว กองเนี้ยเป็นไพ่ที่เธอแตะก่อนหน้านั้นเธอจำเลขที่เธอเลือกได้ไหมว่าเป็นเลขอะไรเขาก็จะบอกว่าจำได้โอเคเพราะฉะนั้นแล้วโบกนี้ นี่คือไพ่ที่เธอเลือกใช่ไหม เขาก็จะบอกว่าเฮ้ยใช่เป็นไปได้ไงแต่มันพิเศษกว่านั้นนะเธอเขามีอะไรจะบอกดีนิ้วอย่างเงี้ย เธอเป็นคนที่พิเศษที่สุดในชีวิตของเราเลยนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทุกใบเนี่ย ที่คว่ำอยู่ เป็นหัวใจ หมดเลย แค่นี้ก็ว่าแปลกแล้ว แต่มันยังไม่จบ ก่อนหน้านั้นเธอเห็นกล่องคำทำนายที่เขาวางไว้ปะ เรามาดูคำทำนายกัน คำทำนายเนี่ยเขาเขียนว่า จริงๆเขารู้ตั้งแต่แรก ตั้งแต่วันแรกที่คบกันแล้วว่าเตงจะบอกหยุดได้เอหัวใจ อ่า และนี่ สุขสันต์วันครบรอบครับ แล้วก็ให้ไปเลย โอเค โอเคนะครับ ต่อไปจะเป็นการสอนนั่นเองนะครับ วันนี้ใจป้ำนะ แจกมายากลไพ่เด็ดๆนะครับ ให้ไปเล่นกับแฟนนั่นเองนะครับผมอันดับแรกนะครับ มันกลประมาณนี้ก็จะเป็นกลเซตไพ่นั่นเองนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เลือก ไพ่ที่เป็นหัวใจนะครับ มา สิบสาม ใบเลยนะครับผม ก็จะเป็นหนึ่งถึงสิบ แล้วก็แจ็คควีนคิงแบบนี้นะครับผม ทีเนี้ย มันจะอยู่ด้านบนครับ เอาไว้ด้านบน เอาไว้บนกองแบบนี้นะครับผม แล้วทีเนี้ย เราก็จะต้องมีคำทำนายเนี่ยนะ เราเขียนว่า A หัวใจเนี่ยเอาไว้นะครับผมตั้งแต่แรกนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในกองใช่ไหมเราเซตไว้แล้วนะครับ ทีเนี้ย เอ่อเราก็ปิดไว้อย่างนี้นะครับผม แบบนี้มีกล่องเราก็บอกแฟนว่าเออเนี่ยมีคำทำนายนะ เดี๋ยวให้ดูไพ่ก่อน เราก็สเปซไพ่โดยที่ไอ้พวก A หัวใจเนี่ยครับผมมันอยู่ด้านบนใช่ไหมเราจะไม่สเปซให้หมดนะครับ เราจะสเปซประมาณครึ่งหนึ่งประมาณนี้ ให้เขาเห็นประมาณนี้พอแล้วบอกว่าเนี่ยไพ่เนี่ยคละกันหมดเลยโอเคไหมจากนั้นเนี่ยรวบเข้าหากันแบบนี้นะครับผม แล้วจากนั้นเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวให้ดูหลังไพ่ที่ไหนได้เรานับไพ่ไปสิบสามใบนะครับ ก็คือว่าหนึ่งถึงแจ็คควีนคิงเนี่ยก็คือรวมกันก็สิบสามใบใช่ไหมเราก็นับทีละสองใบเลยครับสอง สี่ หก แปด สิบ สิบเอ็ด สิบสอง แล้วก็สิบสามนะครับผม แล้วก็เบรกไว้นะครับผมเบรกแบบนี้นะครับผมจากนั้นก็บอกว่าโอเคงั้นตัดไพ่แบบนี้ปึ๊บปึ๊บ ไอ A หัวใจเนี่ยมันจะอยู่ข้างล่างนะครับผมโอเคไหม A หัวใจจะอยู่ข้างล่างแล้วทีเนี้ย เราจะจับแบบนี้นะครับ เพื่อสับเราจะสับใบบนอย่างเงี้ยแล้วบอกแฟนนะบอกแฟนว่าโอเคเขาจะสับไพ่นะแล้วบอกว่าหยุดตรงไหนก็ได้โอเคไหม ช่วงที่เรากำลังจะพูดนะครับ ให้เราบอกว่า เนี่ยให้เราสับด้วยเราก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวจะสับไพ่อย่างนี้นะแล้วเธอบอกว่าหยุดตรงไหนก็ได้โอเคไหม เพื่อให้ไพ่เนี่ยที่อยู่กองนี้ให้มันได้เยอะๆหน่อยนะครับผมอ่าเราก็สับไปเรื่อยแล้วแฟนก็จะบอกอ่ะหยุด อ่าพอหยุดปั๊บเราหงายใบเนี่ยไอ้ที่มี A หัวใจเนี่ยให้แฟนดูแล้วบอกว่าเอองั้นเธอจำเลขนี้ไว้นะแล้วก็ให้ดูอย่างเงี้ย โอเคจำได้แล้วใช่ไหมโอเคโอเคทับไปอย่างนี้โดยเบรกนะครับผมเบรกไพ่ สำหรับนี้ไว้อย่างนี้นะครับ แล้วมือปิดอย่างนี้นะเบรกปั๊บตัดลงครับพวกนี้ตัดลงเลยครับไม่เป็นไรจากนั้นนะครับผมก็คือ A เนี่ยมันยังยังยังอยู่ด้านล่างนะจากนั้นบอกว่าตอนนี้ไพ่ของเธอเนี่ยอยู่ตำแหน่งไหนเราก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำการสับไพ่ให้มันคละกันมากยิ่งขึ้นครับ เอ่อสับเป็นใบๆนะครับจนหมดเลยนะครับมันจะได้แบบ A หัวใจจะได้อยู่ด้านบนสุดนะครับสับทีละใบละใบละใบจนหมดเลยนะครับท่านผู้ชม สับแบบนี้นะ ค่อยๆสับนะครับ ไม่งั้นมันจะไอ้นี่ โอเค เนี่ย ตอนนี้ A หัวใจขึ้นมาอยู่ด้านบนแล้วครับ พอเราสับอย่างนี้ใช่ไหม ให้เราตัดไพ่บอกว่า โอเค ตอนนี้สับเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวตัดไพ่มาครึ่งหนึ่ง ตัดแบบ swing cut นะครับ แบบนี้ แบ่งไพ่เนี่ย ด้านบนเนี่ยให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เดี๋ยวมันจะเอาไปปนกับอันอื่นไง ตัดไพ่ปุ๊บประมาณนี้ ตัดครึ่งหนึ่งบอกตัดปุ๊บ แล้วก็อีกกองหนึ่งครับ ทับปั๊บ เบรกครับ เบรก เบรกแบบนี้ กองนี้ก็ทับไป จากนั้นก็แบ่ง จังหวะนี้คือเขาไม่เห็นครับว่ามือนี่บังอยู่ เราก็แบ่งไพ่ปุ๊บ แบ่งแบบนี้ แล้วก็เอากองที่เนี่ยทับไปคืนปุ๊บ ไพ่มันก็จะไม่เสีย stack นะครับ A หัวใจก็ยังอยู่ด้านบน โอเคไหม ทีเนี้ยพอเราตัดเสร็จใช่ไหมเราบอกว่า ตอนเนี้ยเขาไม่รู้หรอกว่าไพ่ที่เธอเลือกนี่อยู่ตำแหน่งไหน เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เธอช่วยเอานิ้วมาแตะสำรับไพ่ให้หน่อย โอเค พอแฟนมาแตะปุ๊บ โอเค งั้นเอาไพ่เนี้ยวางไว้นี่ เพราะมันเป็นไพ่ที่เธอแตะใช่ไหม เราก็นับหนึ่งแล้วนะ พอมันวางปั๊บนับหนึ่งแล้วเราก็บอกว่าไพ่ที่เธอเลือกเนี่ยมันพิเศษและมันสำคัญที่สุดก็คือสิ่งที่เธอเลือกอ่ะ ไม่ว่าจะอะไรก็ตามมันสำคัญที่สุด มันพิเศษที่สุด เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไพ่ใบเนี้ยที่เธอแตะมันจะพิเศษกว่าตัวอื่น มันจะเป็นเลขอะไรเราไม่รู้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะปกป้องเธอ จะปกป้องไพ่เธอด้วยไพ่จำนวนหนึ่ง เราจะเอาไพ่จำนวนหนึ่งเนี่ยล้อมรอบไพ่ที่เธอเลือกไว้ เราก็นับด้วยนะครับ นับไปสิบสามใบนะ นับไปสิบสามใบ อันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วใช่ไหม แล้วก็แปด เก้า สิบ อ่า ให้มันใหญ่หน่อยนะครับ เอ็ด สอง แล้วก็สิบสาม ทำให้มันกลมๆหน่อยนะครับ แบบนี้ โอเคไหม มันได้สิบสามแล้วนะ จากนั้นก็ตัดไพ่อย่างนี้ครับ ตัดไพ่หลอกเฉยๆนะครับ หรือว่าตัดครึ่งหนึ่งก็ได้ครับ แบบนี้แล้วก็ทับไป แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวให้ดูไพ่จำนวนนี้ก่อนนะ ว่ามีไพ่ที่เธอเลือกไหม แล้วก็สเปซให้ดูครับว่าเนี่ยมีเลขที่เลือกไหม เขาก็จะบอกว่ามีหรือไม่มีก็ช่างครับ เพราะจริงๆมันไม่มีอยู่แล้วไง โอเค เราก็บอกว่ากองนี้เราจะไม่ใช้แล้วนะ โอเค ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่เธอแตะ เพราะฉะนั้นแล้วมันจะพิเศษกว่าใบอื่นแน่นอน เราจะทำการโบกเงี้ย ทำเป็นโบกครับปุ๊บ แล้วก็ดีดนิ้วปุ๊บ ไพ่ที่เธอเลือกเป็นเลขอะไรนะ เขาก็จะบอกเลขมาว่า เอ หัวใจเราก็เปิดปุ๊บ แค่เนี้ยแฟนอึ้งแล้วครับ เลยแบบเฮ้ย เป็นไปได้ไงนะ แล้วเราก็บอกว่ามันยังไม่จบนะ ไพ่ที่เธอเลือกเนี่ยเป็น A หัวใจใช่ไหม ก็เหมือนกับฉันตอนนี้มีเธอคนเดียว เพราะฉะนั้นแล้วเธอเป็นคนที่พิเศษที่สุดในชีวิตฉัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบอกอย่างนี้อีกทีหนึ่ง ทุกใบเนี่ยที่ล้อมไพ่ที่เธอเลือกไว้เนี่ย มันเป็นหัวใจทั้งหมดเลย เราก็เปิดให้ดูหมดเลยนะ อย่างนี้ อย่างนี้ โอเคไหม พอเราเปิดหมดแล้ว แฟนก็จะงง จะ จะยิ่งงงหนักเลยครับทีเนี้ย แบบว่า เฮ้ย อะไรเนี่ย เราบอกว่ายังไม่จบนะเธอ นี่ เธอเห็นกล่องคำทำนายอยู่ตรงนี้ปะ เนี่ยเราก็เขียนบอกว่าจริงๆเขารู้ตั้งแต่วันแรกที่คบกันแล้วว่าเตงจะบอกหยุดได้เอหัวใจนั่นเองก็ตรงกับคำทำนายโอเคไหมจากนั้นก็บอกว่าเนี่ยหรือเราจะซ่อนแหวนซ่อนอะไรก็ได้มะ แบบนี้บอกว่า ปึ๊บนี่ สุขสันต์วันครบรอบนะครับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่ให้แฟนแล้วก็ก็จบครับก็จะประมาณนี้ครับผมโอเคเอาไปเล่นกับแฟนดูนะครับ
โอเคนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของ เค เค ดี วาย ด้วยนะครับผมฝึกมายากลเยอะๆนะครับผมกลเนี้ยผมสอนนะแล้วก็ลองเอาไปเล่นกับแฟนนะบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ ว้าวมากๆเลยนะไว้เซอร์ไพรส์แฟนก็ได้นะครับหรือคุณจะ ดัดแปลงเทคนิคต่างๆนะครับผมให้มันดีกว่านี้ก็ได้นะครับผมลองคิดดูนะครับอันนี้ผมก็มาเป็นแนวทางให้นะครับส่วนตัวผมก็จะมีแนวไหลของผมไปเรื่อยๆอีกนะครับผมแล้วแต่เราจะเอาไปประยุกต์เล่นนั่นเองนะครับผมเป็นมายากลชุดแรกนะครับที่ผมสอนนะครับผมโอเคไหมถ้ามายากลไหนที่ผมคิดมาแล้วมันน่าจะเล่นง่ายๆผมจะเอามาสอนเพื่อนๆด้วยนะโอเคหรือเปล่านะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า